สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Doctor Non นะครับผม มื้อนี้ผมสิพาท่านผู้ชมมาเบิง บรรยากาศบ้านผมนะครับว่ามันเป็นไดนะครับเนาะไปเบิงกันเลยครับผมไป ครับ อันนี้เป็นสวนหน้าบ้านของผมนะครับผมนี่ สวนกล้วยนะครับนี่ ความจริงของมันกับบ่แม่นสวนของผมหรอกครับ แต่ว่า เขามันเป็นสวนของเพื่อนล่ะเพื่อนก็ให้ ตาผมกับยายผมเนี่ยดูแลนะครับผมก็ ก็เลยก็เลยได้มาปลูกต้นกล้วยไว้นะผมเนี่ยครับ ผมให้เบิ่งครับผมนี่ ประมาณไร่ประมาณไร่หนึ่งครับผมนี่ นะครับผมนี่ อ่าครับผม เป็น เป็นสวนหน้าบ้านผมนะครับผมนี่ นะย่ามย่ามย่ามใดว่างเขาผมก็มาเล่นแถวๆนี้แหละครับ นี่ครับผมนี่ ให้เบิ่งบรรยากาศนะผมงามเนาะผมเบิ่งขี้ฟ้าครับโอ้ยงามดีๆครับพี่นะ ผมอยากจะมาถ่ายให้เบิ่งนะครับเพราะว่ามันงามอีหลีนะครับผมนี่เบิ่งเป็นไง อันอันนั้นเสาอันก็เป็นเสา เอ เอส นะครับผม อยู่ข้างบ้านผม เดี๋ยวผมสิพายางไปเบิ่งบ้านผมนะครับ ว่า เห็นไดนะครับผมหลังใหญ่ส่ำใดนะครับ อ่าผมพาไปเบิ่งนะครับผม นี่ครับผม รถเพื่อนกับขี่ผ่านไปนะครับผม ครับเดี๋ยวผมพาไปครับ นี่ก็เป็นบ้านผมนะครับ เนี่ยครับบ้านผมพี่ครับ นี่ครับผม นี่ก็เป็นต้นมะขามใหญ่นะครับผม ของยายผมนะอันนี้ก็เอาไว้ดอง อันนี้บ้านผมนะครับ เนี่ย เนี่ยผมบ้านผมนะครับนี่เป็นนะครับผมใหญ่บอ อันนี้ก็เป็นต้นบักม่วงนะครับ อันนี้เป็นบักม่วง สามฤดูนะครับ บักม่วงสามฤดูนะครับผม นี่ก็บ้านผมนะครับเอาย้อนแสงอีกแล้ว เอาประมาณนี้นะครับผมนี่ บ้านอะหลังใหญ่เติบอยู่ครับผม แต่กระหกเนี่ยจักหน่อย ครับเดี๋ยวผมให้เบิ้งย่ายผมนะครับ ตอนนี้ย่ายผมกำลังเฮ็ดกับเขาวอยู่นะครับ ย่ายเฮ็ดอีหยัง
ตำแก้วหนึ่งผักหนึ่งปลา
ตำแจ่วหนึ่งพักหนึ่งปลานะครับ ได้ได้เบิ้งเนี่ย อันนี้เป็นขั้วนะครับตีขั้ว ให้ยังอ่ะ
ตำแก้วครับ อันนี้หนึ่งปลาครับ
โอ้หนึ่งพักกับหนึ่งปลาด้วยพี่น้องอืม นี่ จะแซ่บแห้งครับผม
ปลาทั้งใต้ครับ
นี่ครับผมปลา กำลังหนึ่งอยู่ครับมันได้สุกเอา ฮะฮะ อันนั้นเฮ็ดยังอ่ะ
ตำแก้ว
อันนี้ก็ครัวพริกเอาไว้ตำเจียวอ่ะ
หัวพริกก้อนตัว
ครัวพริกนี่ครับญาติผม ไปไปต่อครับผม ต่อไปแล้วสิก็ไปเบิง ไปเบิงสวนโมแมน เบิงแปลงผักครับอันอันนี้เป็นคอกไก่นะครับผมเข้าไปมองหันเป็นคอกไก่ อ่าเอายางมากก็จะพอรถคู่ใจของผมนะครับนี่รถใหม่ของผมเองมีสองคัน นะครับมานะจักรยานคันเก่าสกูตเตอร์คันใหม่นะครับ อ่า ประมาณนี้ครับผม นี่เป็นสวน สวนยายผมนับนี่ มาเบิ่งครับมาเบิ่ง นี่อันนี้ความจริงแล้วนี่ อันนี้ อันนี้คือต้นอันต้นบักนาวนะครับความจริงแล้วมีหลายต้นครับแต่ว่า พ่อ พ่อปนีของเพิ่นมาเฮ็ดเสา เอ เอส นะครับผมยายผมก็เลยต้องเอาออกนะครับ ก็เลยเหลือซ้ำนี่นะครับผม อันนี้ไม่เขาอันนี้ไม่เอามาจากขอนแก่นนะครับ ผมก็ว่าเสียวมาเฮ็ดโต๊ะอย่างนะครับนี่ เนี่ยผม มาครับไปมึงตัวครับ นี่ครับผมนี่ก็ เป็นสวนยายผมหมดเลยครับนี่ แต่ว่าแต่ว่าฟังผุ่นบ่แมนนะครับฟังผุ่นบ่แมนแต่ว่าก็เป็นที่เพิ่นแต่ว่าของเฮาก็ไปเฮ็ดหยังได้ครับผม นี่เป็นคอกไก่ของตานะครับคอกไก่ของตา เดี๋ยวมื้อหน้าก็สิมาถ่ายให้เบิ่งนะครับผมก็ พามาเบิ่ง บ้านนะครับนี่ครับ พามาเบิ่งบรรยากาศบ้านนะครับว่า หลังจากที่ฝนตกแล้วครับ ว่ามันบรรยากาศเป็นยังไงนะครับผมเนี่ย งามบ่ครับผมบ้านผมนะครับผม นี่ก็จะเป็นถนนซอยนะครับผม ถนนซอยมันก็สิซอดอีกข้างหนึงแล้วก็ทางนี้ก็สิซอดหมองหันนะครับผม เป็นซอยบ้านเพ็ญซอยหนึ่งนะครับผม นี่นะครับผม เอาครับผม กราบลาพี่น้องไว้ซ้ำนี้นะครับผม คลิปหน้าผมสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ช่อง Doctor Non น้ำด้วยครับผม สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ